สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ FC ลุงป้านาอาทุกท่านกันเลยนะฮะ อยู่กับผมเช่นเคยครับผมใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย และวันนี้ผมก็พาเพื่อนสองคนนี้มาด้วยครับผมทุกคน
ก็สวัสดีครับผมจากช่องมิสเตอร์แฟงนะครับ
ครับผมแล้วก็น้องนันครับผม
ก็สวัสดีครับจากช่องน้องนันท้าพิสูจน์ครับ
น้องนันท้าพิสูจน์นะจากช่องมิสเตอร์แฟงด้วยนะครับผม ซึ่งเราสามคนวันนี้ผมเป็นคนพาเพื่อนสองคนนี้มานะ ซึ่งพากลับมาที่บ้านปอบทุกคน ซึ่งตอนเนี้ยบ้านปอบเป็นกระแสที่แบบว่าโดนโจมตีหนักมากจากเสือสมิงทุกคนนะ เพราะว่าผมมาวันก่อนอะอาการโคม่ามากคนยายปอบอะ <coughs> มีทั้ง ยินเสียงไหม
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
อ๋อลูกไม้ตกเพื่อนจ้ะลูกไม้จากต้นไม้จ้ะมีลูกไม้อยู่
ใช่ลูกไม้
โอเคทุกคนตอนนี้อยู่หน้าบ้านปอบมันแต่ว่าเราไม่เจออะไรทุกคนนะตอนเนี้ยคือผมพาเพื่อนมาเพื่อจะให้ช่วยยายปอบเพราะว่ายายปอบตอนเนี้ยเมื่อวานผมมาเจอปวดท้องเหมือนระบมในนั้นผมเหมือนโดนพวกเสือสมิงเล่นงานทุกคนไม่รู้ว่าโดนแบบว่า ทำร้ายร่างกายหรือว่าโดนพวก ของมนต์ดำเข้าตัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจทุกคนนะซึ่งผมเลยอยากจะเข้ามาดูอีกครั้งว่ายายปอบอะตอนเนี้ยอาการเป็นไงบ้างแล้วก็ยังอยู่ที่นี่หรือเปล่าหรือว่าย้ายถิ่นฐานไปแล้วทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่ายายปอบไปอยู่ได้นานแค่ไหนถ้าเจอเหตุการณ์นี้ประจำบ่อยๆทุกคนนะโอเค ซึ่งสองคนนี้มาช่วยผมเพราะว่ากลัวผมจะไม่ไหวแล้วก็เพื่อนแฟนก็
ใช่
มาหาผมถึงบ้านนะแล้วก็พามาที่นี่นะทุกคน
ไอเรื่องล่าผีเนี่ยผมบอกเลยผมชอบมากพวกล่าผีอะไรแบบเนี้ย
ใช่นี่ชอบแบบท้าทายทุกคนนะน้องนันก็ชอบมากทุกคนนะ
ท้าทายเนี่ยผมชอบมาก
โอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เรา3คนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามช่องน้องนันท้าพิสูจน์กับช่องมิสเตอร์แฟงนะครับผม
ครับผม
ไปเป็นเพื่อนกันนะทุกคนโอเคไปทุกคนไปดูยายปอบกันทุกคน
บาย
ครับทุกคนซึ่งทุกครั้งผมเข้ามาที่นี่นะไม่ว่าผมจะพาเพื่อนมาก็ตามผมจะพาเพื่อนไหว้ศาลตรงนี้ก่อนเพื่อ เขาเรียกว่าไงนะ เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เคารพสถานที่เคารพเจ้าที่เจ้าทางนะไม่ใช่มาลบหลู่หรือว่ามาท้าทายนะทุกคนเรามาเพื่อพิสูจน์หรือว่าหาความจริงที่นี่ไม่ได้มาลบหลู่อะไรเลยไม่ได้มาท้าทายด้วยไม่ได้มาทำตัวกลางด้วยทุกคนนะขอไหว้ศาลก่อนเข้าทุกคนนะ
ใช่ แล้วทุก เรามาไหว้เจ้าที่เจ้าทางในป่าในเขาแบบนี้ทุกคนเพื่อที่ว่าให้เขาเนี่ยปกป้องเรานะครับ บางทีเหตุการณ์ในป่าเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะเจออะไรอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้มาไหว้ศาลหรือว่าเรามาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองที่นี่เนี่ยเราอาจ จะ ดี ก็ได้
อาจจะพ้นจากพวกแบบภัยที่จะเข้ามาไง
ใช่
ช่วยให้เขาปกป้องเราอีกแรงหนึ่งใช่ครับผมแต่เราก็ไม่ลบหลู่อยู่แล้ว
ไม่ได้ลบหลู่นะทุกคน
ใช่ใช่ไปดู
ไป ไปกันดีกว่า
ที่บอกฮะบ้านยายปอบ แต่ว่าเรามีสำรวจคร่าวๆแต่ไม่เจอยายปอบตอนเนี้ย ไม่รู้ว่ายายปอบผมกลัวมากนะกลัวเขาจะโดนเสือสมิงเล่นงานจนแบบว่าไม่กล้ากลับเข้ามาอีกหรือว่า หายไปเลย
ไอเสือสมิงตัวนี้เนี่ยจำได้ไหมตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย มันร้ายมากเลยนะ
ร้ายมากก็มาคลิปก่อนที่มากับแฟงอะ
ใช่
จับไม่อยู่จริงๆทุกคนซึ่ง
คือ ไอเสือสมิงตัวเนี้ยมันล้ำอาณาเขตคนอื่นเขาไปทั่วเลยนะ
ละลานมากซึ่งไม่ฟังใครเลย
เรา อยากจะจัดการให้มันเงียบที่สุดแล้วก็อย่างพวกชาวบ้านเขาก็ระแวงไปหมดแล้วเดี๋ยวนี้เขาเข้าป่าเงี้ยเนาะ
จริงเนี่ยผมในวันก่อนที่ผมเห็นที่มายายปอบแล้วเห็นในพวกนายพรานอะมันน่าดักจับสมิงกันอะเพราะว่านายพรานแบบว่าเดือดร้อนไงชาวบ้านเดือดร้อนนายพรานก็มาดักจับสมิงอะ
เขาระแวงมากเลย บางทีอะไรที่มันทำให้เราเดือดร้อนทุกคนเราต้องจัดการให้ไวที่สุด
วันก่อนมาเนี่ย
อย่างเช่นเสือสมิงตัวนี้
ยายปอบนั่งอย่างนี้แล้วก็เดินลงไปเจ็บท้องมากปวดท้องแบบอาการช้ำในอะแฟง
อืม
บ้านอาการนี้อายุมากกว่าน่า30-40
บ้าน บ้าน
ปีแล้วมั้งเนี่ยนานมากนะ
บ้าน 30 40 ปีเลยเหรอ
ซึ่งโดนทิ้งร้างไว้แล้วก็นายปอบไม่ได้เอาอาศัยแบบไม่มีใครอยู่เข้ามาอาศัยอยู่ไง ใช่
ตอนนี้เนี่ยเรามาถึงตรงนี้แล้วก็เรามานั่งฟังเขาอย่างเงี้ย ไม่เจอ อะไรเลยนะครับแต่ว่า วิ่งแววเลย
ตรงนี้ว่างอะเพื่อนไม่มีใครอยู่เลยไม่มียายปอบอยู่เลย
ไม่เจอเลยด้วย เดี๋ยวป๊อบ
เฮ้ยตรงนี้ภาษากะเหรี่ยงเขาภาษากะเหรี่ยงออก
อ๋อยายปอบนี่ต้องเรียกก็เรียกเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเรียกว่าเฮ้ยก็ได้เฮ้ยแปลว่ายาย
ต้องเรียกว่า คือ คือ คือเพื่อนผมเนี่ยจะเป็นคนอะไรภาษาพูดกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยง
ผมเนี่ยกะหล่างนะทุกคนถ้าเป็น
ก็ มันจะไม่ค่อยฟังไม่ค่อยเหมือนกันนะแต่ว่าถือว่าเป็นชนเผ่าคล้ายๆกันแต่ว่าสำเนียงคนละอย่างกัน
ใช่ ใช่มัน ทางภาษาของเพื่อนผมเนี่ยคือยายเนี่ยเรียกว่าเพื่อน
อ่า
ทางของผมเนี่ยเรียกว่าพี่
พี่
มันคล้ายๆกันนะทุกคน
อ่า
เพื่อนกับพี่เนี่ยมันแค่ผอพึ่งเป็นพอพานนะ
อ่า
มันใกล้ๆเคียงกันนะ
พูดต่างกันแต่ว่าความหมายเหมือนกัน
ใช่ใช่
โอเค เฮ้ย แต่ว่าความเชื่อเรื่องปอบอะเกิดจากสมัยก่อนที่แบบว่าปอบเกิดจากการกินของดิบใช่ไหมความเชื่อคนแบบอีสานนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่
กินของสดของดิบของสดของคาวๆเงี้ย เรียกว่าปอบใช่ไหม
ใช่
แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นอย่างนี้เพราะอะไรกินของดิบเพราะอะไรเราไม่รู้ตั้งแต่แรกไง เกิดจากเชื้อสายหรือเปล่า
คือปอบเนี่ยมันน่าจะ เกิดจากการโดนของหรือเปล่า
ใช่ไหม
อะไรทำนองนี้นะ มันเป็นความเชื่อนะทุกคน
หรอ
ความคิดผมนะ
ไอ้ น้องมึงอะน้องมึงอะไอ้นั้นระวังนะดูระวังกลัวเหมือนกันกลัวพวกสมิงเข้ามาทุกคน
น้อง น้องนันระวังสมิงด้วยนะเดินอยู่คนเดียวอ่ะ มีเพื่อนเพื่อนใหญ่จะพาไปไหน
ไปดูจุดที่ผมเจอ ยายปอบ นอนสลบเมื่อวาน
อ๋อเจอยายปอบนอนสลบ
แล้วก็ยายปอบมีบริวารด้วยนะแฟงแต่ว่าบริวารเขาคอยรักษาเขาไงคอยปกป้องเขาไม่ให้เขาโดนพวกสมิงผมรู้สาเหตุที่เขาปลูกบริวารขึ้นมา
อ๋อ
ตรงนี้มีหลุมศพที่เขาเห็นยายปอบแบบ เรียกบริวารขึ้นมารับใช้นะทุกคน
อืม
ซึ่งผมรู้สาเหตุแล้วทำไมเขาถึงให้บริวารขึ้นมา ไม่ใช่จะทำร้ายคนนะ เพื่อรักษาตัวให้ป้องกันตัวเองเพราะว่าเขาเอาคนเดียวอะเอาสมิงไม่อยู่ทุกคน เขาเลยต้องมีบริวารเข้ามาปกป้องเขา
ยายปอบก็มีบริวารใช่ปะ
ใช่แต่ว่าบริวารเขาอะวันก่อนผมไม่รู้ว่า ไปไหนแล้วกลับเหมือนแบบว่าผมไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นพวกวิญญาณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมเจอแล้วเขาหายไปนานเลยไม่ออกมาอีกเลยทุกคน
อุ้ยนี่มีหลุมศพด้วยนี่
ใช่
นี่ นี่นี่ หลุมศพ
ซึ่งจุดเนี้ยแฟรงค์ จุดนี้จุดที่ผมเห็นยายปอบนอนหมดสติเหมือนกันไม่รู้ว่ายายปอบนอนนี้เพราะว่าเขาให้บริวารขึ้นมาช่วยหรือเปล่าแต่ว่า แบบว่าตัวเองหมดฤทธิ์อย่างเงี้ยฤทธิ์ไม่พออย่างเงี้ย
นี่นะทุกคนเป็นหลุมศพนะครับหลุมศพเนี่ยที่เพื่อนใหญ่บอกว่ามาเจอยายปอบเนี่ย
ใช่นอนหมดสติอย่างเงี้ยนอนแบบว่า
นอน อยู่ตรงนี้
นอนงอตัวเลยอะแบบเจ็บหนักอะแล้วก็เล็กก็ผมก็อยู่ไกลเล็กก็ลงมาดูเขาดูอาการเขา
ผมเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยรู้สึกแบบ ปวดหัวจี๊ดเลยนะ
รู้สึกยังไหม
รู้สึกได้เลยว่า มันมีอะไร
แปลกๆนะ
มันแปลกมัน
ตรงเนี้ยมีสี่หลุมแฟง
ที่หลุมเลยเหรอ
ตรงนี้หนึ่งหลุมเห็นสี่หลุมนี่ตรงนี้ที่ล้มหนึ่งหลุม
หนึ่งหลุม
สาม
แล้วก็นี่นะ
สาม
แล้วก็นี่
โอ้อุ้ยเต็มไปหมดเลยสี่หลุมนี่ว่ะ
โอ้นี่ไง
ใช่ไหม
นี่หนึ่งหลุมนะทุกคน
ไม่รู้ว่าเป็นแบบฝั่ง
นี่อีกนะ
แบบพวกครอบครัวหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะทุกคน
เราก็ไม่รู้ว่าเป็นครอบครัวหรือเปล่าเราก็ไม่ได้มาลบหลู่นะวันนี้เราแค่จะมาหายายปอบ
ใช่ครับผมแล้วก็พาเพื่อนแฟงมาด้วยเพื่อให้แบบช่วยกันเพื่อมีอะไรแบบยายปอบจะให้ช่วยไงจะช่วยยายปอบได้ไง
เพื่อดูอาการ อ๋อ
ไปดูข้างในข้างในมันเหมือนเป็นผมเจอครั้งหนึ่งที่ยายปอบเข้าไปทางนี้แต่ไม่รู้ไปไหนนะแล้วก็หายไปเลยเดี๋ยวเขาไปดูกันอีกทีว่ายายปอบหลบข้างในหรือเปล่า
ใช่ใช่
เนี่ยมีสายสิญจน์ใช่ปะทำพิธีสักอย่างอะเกี่ยวกับปลุกเสกอะ
ใช่จริง
ผมชอบที่นี่มากแฟรงค์ดูดิ ลำธารไหลเชี่ยวเลยอะ
สวยจริงทุกคน
ธรรมชาติมากนะ เนี่ยยายปอบอยู่ได้เพราะว่ามันเป็นของธรรมชาติเขาสามารถหาปลาอะไรกินได้ของดิบของเขาที่นี่ได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนชาวบ้านไง
ใช่
อยู่เขตของเขาเอง
ปอบเนี่ยคือไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปกินไก่อย่างเดียวนะทุกคน
ไม่ใช่ทุกตัวมัน
ปลาพวกอะไร
ใช่มันไม่ใช่ทุกตัวใช่ปะล่ะบางตัวอาจจะใช่แต่บางตัวก็อาจจะไม่ใช่
ได้
มันสวยมาก
ธรรมชาตินี่ผมบอกเลยว่า สวยจริงน่าจะเป็นสถานที่ที่ยายปอบเนี่ยเข้ามาหาปลาหาปูกินได้
ใช่
ที่ไม่เดือดร้อนแก่ชาวบ้านนะแต่ว่าถ้าเป็นพวกปอบดำพวกนี้ก็เราก็ต้องระวังนะทุกคนพวกปอบดำพวกสมิงเนี่ย ไว้ใจไม่ได้นะ
เฮ้ย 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 ซึ่งผมอะมาไกลแค่นี้ผมไม่กล้าไปต่อผมกลัวกลับไม่ถูกนะกลัวหลงทุกคนเพราะว่าป่าเนี่ยผมไม่คุ้นเคยนะไปต่อคือไม่รู้ไปไหนนะทุกคนรู้ไปไหนเพราะว่าป่าไผ่อะมันเหมือนคล้ายๆกันนะถ้าคุณเดินหลงคือจบไปนะ
ใช่ป่าไผ่เหมือน ใช่ป่าไผ่เหมือนกันหมดเลย
มันดูเหมือนกันนะทุกคนแต่มุมคล้ายกันหมดนะถ้าคุณเดินหลงคือจบไปนะคุณจำทางไม่ได้คือเรียบร้อยเลยนะ
ก็คือเราจะสิ้นสุดที่ตรงนี้
หลงเลยนะ ใช่
แล้วก็เราต้อง
ผมเคยเจอบริวารของยายปอบนอนหมดสติอย่างเงี้ยหนึ่งตัวนะซึ่งตื่นมาเขาเดินหายไปเลย
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เขาโดนมานี่เหมือนเขาโดนแบบว่าให้มารับใช้ยายปอบเฉยแต่เขาไม่รู้เขาเป็นใครมาจากไหน
อ๋อ
ใช่ผมก็หายไปแล้วพูดภาษากะเหรี่ยงเหมือนกัน มันเป็นชาวบ้านโดนสะกดจิตมาให้มารับใช้แล้วก็ ยายปอบไม่อยู่ปุ๊บเขาก็หมดฤทธิ์ไงกลับไปเลย ผมเข้าใจความรู้สึกยายปอบคืออยากให้มีบริวารปกป้องตัวเองไงไม่ให้ตัวเองโดนสมิงเล่นงาน
เรา คือเราต้องตะโกนดังๆหรือเปล่าบางทีเขาไม่ได้ยินอะไรเงี้ยเป็นน้ำไหล
ลองเรียกกูดิลองเรียกดูเรียกก็เพื่อยดิ
เฮ้ย เนี่ย
เนี่ยนี่สันนิษฐานในใจนะกลัวแบบว่าโดนสมิงเล่นงานจนแบบว่า หนีไปหรือเปล่าหาที่อื่นอยู่หรือเปล่า
ใช่บางทีอาณาเขตที่เขาถูก แบบลุกลามอย่างเงี้ยเขาอาจจะอยู่ไม่ได้เพราะว่าคือเขาไม่สามารถสู้สมิงได้นะ
ใช่บ่อยๆป่ะใช่ ถูกต้อง
คือสมิงเนี่ย คือแรงมันเนี่ยเยอะแล้วก็อีกอย่างเขามีวิชาคม สมิงเนี่ย
คือผมมีถือว่าผมมีโอกาสดีมากที่มาพาเพื่อนแฟนกับน้องนันมานะทุกคนนะซึ่งเรามาช่วยหาความจริงแล้วก็ช่วยกัน ปกป้องยายปอบส่วนหนึ่งอะอะไร
ยายปอบผมดำหรือเปล่า เหมือนจะเจอนะ
ไหนไหน
ไม่
เสื้อขาวปะ
เออเสื้อเอ้ยเดินกลับมาทางบ้านเนี่ย
ไหนไหน
เนี่ยเดินขึ้นไปทางนี้ใช่
ไหนไหนแฟงเจอใช่ปะแฟง
เจอ
เอาเดียวดี แต่ว่าเขากลับมาเขาไปหากินมาข้างนอกหรือเปล่า
เจอ
เฮ้ย เฮ้ย
ชัดมากเมื่อกี้
เฮ้ย
เดินขึ้นมาทางนี้ใหญ่
ไหน
เนี่ย ไปในบ้านหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเอาดีแฟงเราไม่รู้ว่าใช่ยายปอบจริงหรือเปล่านะภาพลวงตาบอกว่า
ไม่รู้ว่าลวงตาไม่ลวงตาแต่เมื่อกี้เจอ
โอ้นี่เคยโดนนะเคยเห็นเป็นภาพลวงตานะ
เป็น ยาว แล้วก็ใส่ชุดสีขาวเดินมาตรงเนี้ย
ชุดขาวใช่ชุดขาว
เจอจริงนะใหญ่เมื่อกี้
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เจอจริง เมื่อกี้เจอจริงเพื่อน คือ
เฮ้ย
ใส่เสื้อขาวใช่ไหม
ใช่เสื้อขาวกระโปรงออกสีม่วงหรือเปล่าจำไม่ผิดจะเป็นสีโปรงสีคล้ายม่วงอ่ะ
ใช่
ผ้าถุงเนี่ยผ้าถุงไม่ใช่กระโปรงทุกคนขออภัยนะ เฮ้ย เฮ้ย
เมื่อกี้เจอจริงๆ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยใช่ป่ะ
ใส่ผ้าถุงแล้วก็ผมเสื้อสีขาว ไม่ได้พูดจริง
ภาพลวงตาอ่ะแฟง
อันเนี้ยพูดจริง ไม่รู้ว่าภาพลวงตาหรือเปล่า
ถ้าเจอต้องเจอพระยายปอบคือไม่บอกว่าพวกไม่สมิงที่แบบจะวาร์ปหายได้ไง เฮ้ย ยายปอบเป็นไงวะ
สงสัยแกจะไม่อยู่มั้งเพื่อน
เฮ้ย
อะไร
ไอ้แฟงแฟงแฟง แฟงแฟงยายปอบยายปอบเบาๆเบาๆเดี๋ยวเขาหนีเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเขาตกใจ
อะไรคืออะไร
ยายปอบยายปอบ
ไม่ชอบเหรอ
เฮ้ยนี่ นี่เขาเจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนั้นกินน้ำอยู่หรือว่าหาปลากินวะ
เหมือนหาปลากินเลยวะ
ยายปอบยายปอบยายปอบ ไม่อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปนะอย่าเขาตกใจคนนี้อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เรากลัวแล้ว เข้าไป
เหมือนว่าแกจะมากินน้ำอ่ะเพื่อน
ใช่ใช่
เฮ้ยแล้วใครวะ
ไหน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 
ไอ้สมิงวะ
ไอ้แฟงสมิงสมิง
ไอ้สมิงตัวนั้นนะวะ
เดี๋ยวเพิ่งเข้าไปแฟงอย่ามัน เฮ้ย
เฮ้ยมันเข้าไปทำร้าย
เฮ้ย แฟง
มันเข้าไปทำร้าย
เฮ้ยแฟง
ทำไงดีอะ แต่จะช่วยก็ไม่กล้าช่วยไม่มีอาวุธอะไรเลยอะ
เฮ้ย แฟง
มันทำร้ายยายปอบเนี่ยว่ะ
แฟงเอาใครดีวะไปช่วยด้วยเหรอแฟงไม่เอาเชือก
เราไม่ ได้เอาเชือกลงอาคมมา
ไม่ได้เอามาเชือกอาคมมาไอ้นั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
ไปไล่เลย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
นั่นเอาไม้มา
ไม้ไหมโยนไปโยนไป ไป เฮ้ยป๊อปเลยเหรอไปถือกล้อง
ไป
ไปที่กล้องให้ดีให้เขาไปดูยายปอบก่อน
ทุกคนนะตอนนี้ยายปอบนอนหมดสติอยู่ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทุกคนเราจะไปไหน
เหมือนหมดสติเลยว่ะ
มันจะหมดสติอยู่พี่
เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ผมจะคุยบอกว่าเป็นที่กระต๊อบของแฟง
น่าจะต้องอุ้มไปที่กระต๊อบอ่ะเพราะว่าแกถูกทำร้ายหมดสติด้วย
เฮ้ย เดี๋ยวเปรี้ยวเลยแฟงเอ้ย
ทำไงดีอ่ะ
ตัวแกโดนทุบลงกับพื้นเอาแกโดนแบบครบลงอ่ะแล้วแกโดนศีรษะไปเนี่ย
อย่างนี้เราต้องอุ้มไปที่กระต๊อบอ่ะเพื่อน
เฮ้ย ไม่ต้องรู้ตัว ต้องติดกล้องช่วยกันนี้เหรอวะช่วยอุ้มก่อนนะหรอหนักว่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้ต้องขออนุญาต
ติดกล้องกันนะช่วยอุ้มก่อน
ไปช่วยเพื่อนใหญ่ไปไอ้นี้ก่อนนะครับ
ไม่งั้นกูไม่ไหวล้มแน่
ต้องติดกล้องก่อนนะทุกคน ไม่งั้นเนี่ยอุ้มยายปอบไปคนเดียวไม่ไหวนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย
โดนเสือสมิงทำร้ายนะ
เฮ้ย
แต่ไม่กล้าเข้าไปช่วยแล้วเพราะเราไม่มีเชือกอะไรเลยอ่ะ อันตรายมาก
ช่วยกันยกก่อนนะ โอเคทุกคนตอนนี้ผม3คนก็ช่วยกันแบกยายปอบขึ้นมาที่ บ้านยายปอบนะซึ่ง เหนื่อยพอสมควรเพราะว่ามันต้องขึ้นเนินใช่ป่ะมีเนินแล้วเป็นหินขวางทางทุกคนลำบากมากนะครับผมเนี่ย
เหนื่อยมาก
เบื้องต้นอะยายปอบยังหายใจอยู่ทุกคนนะยังหายใจอยู่แต่ว่าผมยังไม่เจอรอยแบบบาดแผลใหญ่นะแบบมันเป็นแค่รอยช้ำบางจุดนะเขียวๆนะผมให้ยายปอบหันหน้าฝั่งนู้นเพราะว่าผมกลัวเขาตื่นมาแล้ว แต่เห็นหน้าผมตกใจเห็นหน้าเราจะตกใจนะก็เลยหันหน้าฝั่งนู้นง่ายกว่าตื่นมาเขาแบบไม่ต้องตกใจนะทุกคน <coughs> ไม่รู้ว่าตื่นตอนไหนเพราะว่ามันเขาสลบไปเลยอะ
ใช่
ไม่รู้ว่าโดนสมิงอะโขกหัวกับพื้นหรือเปล่านะทุกคนเรามองไม่ทันในกล้องจริงนะเพราะว่ามัน เคยว่าอุกอาจมากทุกคน
ดูในเสื้อยายปอบเนี่ยเหมือนมีเลือดด้วยนะ
เลือดเหรอใช่เหรอ
ใช่
เป็นแผลถลอกหลังเนี่ยทุกคนเนี่ยเจอไหมเลือดเจอไหม
แล้วเราไม่กล้าเข้าไปจับมั่วซั่วเพื่อแกตื่น
อย่า เลือดมันไม่ดีอยู่แล้วถ้าเป็นเลือดอะอันตรายเลือดห้ามโดนกัน จริงๆเลือดนะถ้านี่ถือนะเพราะว่าเลือดเป็นของเหลวในร่างกายใช่ไหมมันมีพวกสารปนเปื้อนพวกเชื้อโรคหมดเลยไงเราไม่สามารถจับเลือดกันได้ทุกคนนอกจากใส่ถุงมือก่อนนะถึงจะได้
ใช่ ตอนนี้เราทำได้แค่นั่งสังเกตอาการหรือว่ารอให้ยายปอบเนี่ยตื่นเอง
ใช่ คือวันนี้ผมโชคดีมากที่มีมิสเตอร์แฟรงค์น้องนันมาช่วยนะไม่งั้นผมแบกยายปอบไม่ไหวแน่ทุกคนแล้วก็เจอสมิงที่เข้ามาทำร้ายกันคือแบบอุกอาจมากนะไม่เอาเชือกอาคมมาด้วยทุกคน เพราะว่าเชือกอะถ้าไม่มีเราทำอะไรมันไม่ได้นะตัวเปล่าตายแน่เราอะไม่ไหวแน่
ใช่ ถ้าเมื่อกี้มีเชือกอะนะ ถ้าเมื่อกี้มีเชือกนะทุกคนผมเนี่ยบอกเลยว่าลงไปฟาดมันแน่นอนจังหวะที่มันมองเราไม่เห็นเนี่ยใกล้ไป
เชื่อเพื่อน เอาไงนะเรานั่งรอก่อนใช่ไหม
อยาก เราก็ต้องนั่งรอให้มันฟื้นอะทำไงอะถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ก็เผื่อสมิงเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายอะ
เฝ้าก่อนดีกว่าให้ยายปอบตื่นตัวตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบได้ออกไปที่อื่นก่อน เราถึงสบายใจไงซึ่งเราอะเอาตรงเราก็ไม่อยากจะมาแบบ มาดูเขาบ่อยๆนะเพราะว่าเราก็ไม่อยากว่าไม่ได้อะไรเขานะแต่ว่าเราก็แอบลึกๆคือแอบเป็นห่วงไงว่าเอ้ยยายปอบมันเป็นแบบ
ใช่
ผมไม่รู้ ด้วยความแบบว่าเอ้ยยายปอบเป็นแบบผู้หญิงใช่ไหมเออถ้าเป็นอะไรขึ้นมาเราสู้ยังไงก็สู้สมิงไม่ได้สมิงมันผู้ชาย
ใช่
แล้วมันตัวใหญ่กว่า ได้เปรียบเป็นกำลังกว่า เพราะว่ามันสัตว์แบบว่าดุร้ายพวกนี้มันกินเนื้อไง เรือจะไปแอบซุ่มไกลดีเพราะว่าอยู่นี่ยายปอบจะไม่ตื่นหรือเปล่า
แต่บางทีอะแกรู้ตัวนะว่าเราคุยกันเนี่ย
แกแต่แกไม่ตื่น
แต่ว่าแกไม่กล้า
ขึ้นมาตื่นมากลัวจะมีแบบว่า
เพราะว่าแกยังเจ็บอยู่ไงหรือว่าเราเนี่ยลอง ลงจากบ้านหลังนี้ไปซุ่มไกลๆดีไหม
ก็ดีนะพอให้เขาว่าจะมั่นใจขึ้น เอาไหม
งั้นเราลงไปอยู่ข้างล่างดีกว่าไหม
ถ้าทุกคนเขาสามคนขอลงมาลองแล้วซุ่มรับส่องกล้องไกลๆมานะทุกคนนะ
ใช่เพราะว่าแกบางทีอะแกตื่นแล้วแต่แกยังเจ็บแกไม่กล้าตื่นนะทุกคน
ไปลงไปข้างล่างก่อนแฟงไป
แกยังเจ็บอยู่นะครับ
ลองบันไดหักนะเพื่อน แอบซุ่มไงเดียวมุมไหนดีมุมไหนที่แบบมองเห็นชัดๆมุมนี้ป่ะ
เอาเราต้องซุ่ม หรือว่าตรงกอไผ่
ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่
ตรงนี้
ล้มๆเลยล้มๆเลย
เพื่อนตรงนี้พอ
ตรงนี้มันล้มก่อนไงเพื่อน
เขามอง จริงๆเราซุ่มตรงกอไผ่ก็ได้นะเพราะว่าเขามองเราไม่เห็น
เขาจะไม่เห็นใช่ไหม
ใช่เพราะมันไกลเกิน
ช่องนี้เหรอ
อีกอย่างเราต้องการคนหนึ่งด้วย
ตรงนี้เหรอเพื่อน
ได้ตรงเนี้ย ตรงนี้
นั่นคนถ้าเขาตื่นอะ ถ้าเขาตื่นนะผมจะไปเข้าไปคุยกับคนหนึ่งนะ เพราะว่าเขาไปหลายคนเขาจะตกใจเขานะผมว่าไปคนหนึ่งแล้วคุยภาษากะเหรี่ยงเขาจะถามเขาดูว่าเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็เขากลับมาแปลให้เพื่อน
ได้
แฟนกับเพื่อน FPPFC ฟังอีกทีนะ แอบหลังกอไผ่นะทุกคนแอบเลียปอบนะ แล้วก็ตื่นรอยเขาตื่นนะ โอ้ยปอบตื่นแล้ว
เดี๋ยว
เพื่อน จะเข้าไปหานะจะเข้าไปคุยเขานะ
ทุกคนครับเดี๋ยวตอนนี้เพื่อนยายบอกว่าเพื่อนยายเนี่ย จะเข้าไปคุยกับยายปอบนะ ว่าอาการเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับมาแปลด้วยนะ
ไปครับพี่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่อ่ะ ใช่เหรอ หมดเท่าไหร่
ทุกคนครับพวกผมเนี่ยไม่กล้าเข้าไปนะเพราะว่าพวกผมไม่คุ้นเคยกับยายปอบนะครับ
ว่าอยู่ตัวเขา เอามีอันเนอะ ถ้าใช่นาที เอามาอย่างว่าเอาใจไหน
ต้องให้ไปสถานที่คุ้นเคยให้ได้นะ
แล้วไอ้เนี่ยไอ้มาสู้อ่ะ ไอ้เว้ย เนี่ยอันกูช่วยอ่ะอันมีเดียอันมีอันช่องเดีย อันยาว เดี๋ยวมันดีเขาเลยมันดีเขาเราไม่เจอเขาไหน มาใจไงกันเนี่ยโอ้ยพี่อ่ะมันแย่ขึ้นมาหัว
ตอนนี้ไม่รู้ว่ายายเนี่ยเข้าไปคุยอะไรนะครับเพราะว่าผมฟังไม่ค่อยออกนะ แต่ตามที่ผมสังเกตแล้ว ยายปอบเขาน่าจะเจ็บ ท้อง เจ็บท้อง โอเค คนนี้เพื่อนบอกว่ายายปอบเนี่ยเจ็บท้องนะ
ไม่ถอยอ่ะไม่เอาไปอ่ะไม่ถอยอ่ะ
มีเลือดออกด้วยทุกคน ผมไม่ได้จะเป็นเลือด
我有呢，啊那个，气点没给扣那不啊，我们的家是我们个单眼，那个我去搜啥？我是什么气点没给按呢啊？
เหมือนว่า ผมเนี่ยจะฟังออกนิดหน่อยนะผมเคยได้ยินผู้ใหญ่หรือว่า
你看啥啊？看啥？
แถวๆบ้านผมเนี่ยเขาคุยกันนะ
我没有关系，没啥的。
เหมือนว่าจะไปหาข้าวให้ยายปอบนะครับ
现在我把啥了？我没钱，我不敢去，现在我把啥？
เขาว่าไงเพื่อน
เพื่อน
ยายปอบว่าไงอะ
บอกว่าเขาอะ ถ้าเขาตื่นขึ้นมาเขาจะไปหนีไปที่อื่นไปอยู่ที่อื่น
ถ้าตื่นขึ้นมาเขาจะหนีไปอยู่ที่อื่นเลย
ใช่ย้ายที่เพราะว่าเขาอยู่อย่างเงี้ยอันเขาเจ็บตัวไม่ไหวเขาเป็นหลายรอบโดนหลายรอบแล้วแล้วก็ซึ่งเขาไม่รู้ว่า สมิงอ่ะจะโดนจัดการไปเมื่อไหร่จะโดนเกะจะโดนแบบ ให้แบบว่าคนอื่นจัดการให้แบบจบไปเมื่อไหร่ไงเขาไม่รู้ไงเขาจะตื่นมาเขาพักก่อนเพราะเขาเดินไม่ไหวเจ็บท้องมากแล้วก็เหมือนระบมทั้งตัวเลย
อ๋อ
เขาบอกว่าจะขอเขานอนพักก่อนแล้วเขาบอกว่าเขาว่ามีกินไปแล้วมีหากินไปแล้วกินพวกปลาแล้วกินเสร็จแล้วพวกอาหารพวกมื้อเป็นมื้อแรกอะกินไปแล้วพวกปลาพวกของสดนะเขาหากินแล้วนี่เป็นปอบขาว
อ๋อเขากินเสร็จแล้วใช่ไหม บอบขาวอ๋อ
ใช่ครับผม ซึ่งเขาบอกว่า สมิงไม่รู้เกลียดอะไรเขานะเขาไม่ทำให้สมิงแต่ว่าสมิงเหมือนแบบ เข้ามา
ยึดอาณาเขต
ยึดอาณาเขตเขางี้ก่อนแล้วก็เขาพยายามแบบว่าจะเอาคืนจะสู้แต่ว่าสู้ไม่ไหว
อ๋อ ใช่เพราะว่าเป็นผู้หญิงไง
ใช่ แล้วสมิงมันมีบริวารด้วยไง
ใช่
เขาบอกเขาเคยเรียกบริวารมาด้วยแต่ว่าบริวารเขาอะเป็นคนที่เขาสะกดจิตมาเฉยๆแค่มาช่วยเขาเฉยๆป้องกันเขาอย่างเงี้ยแต่ว่าบริวารเขาไปแล้วหายไปไหนไม่รู้ กลับไปแล้วมั้ง เขาบอกว่าเขาขอนอนพักก่อน เพราะว่าเขากลัวกลัวกลัวที่จะโดนกลับมาเล่นงานอีก เพราะทุกวันนี้อยู่แบบต้องหวาดระแวงมากนะ
อืม
ต้องคอยระวังสมิง นี่ก็เลยบอกว่าเนี่ยถ้าตื่นมาฟื้นมาก็ถ้าหายจะไม่หายดีก็หาที่อยู่ใหม่ก็ได้ไปอยู่ที่อื่นแบบลึกๆกว่านี้ที่สมิงไม่ไปอาละวาดอย่างเงี้ยไม่ไปก้าวร้าวใส่อะ โอเคนี่ก็จะให้เขาพักผ่อนไปก่อนเราก็จะกลับก่อนเพราะว่าอยู่ต่อก็เราก็กลัวเขาจะไม่ได้พักผ่อนระแวงไง
ใช่แกระแวงเราด้วยอีกอย่างอ่ะเราก็อดเป็นห่วงไม่ได้ที่จะโดนสมิงมาทำร้าย
ใช่ ใช่ผมต้องระวังเหมือนกันเราก็ต้องระวังตัวเองนะทุกคนไม่ใช่ว่าจะดูแลแต่คนอื่นไม่ดูแลตัวเองไม่ดูแลตัวเองก็ไม่ได้นะต้องดูแลตัวเองให้เป็นนะทุกคนนะ
ใช่ ใช่ ก็ น่าจะ เราก็น่าจะกลับนะไม่อยากรบกวนให้แกได้พักผ่อนนะ
ใช่ใช่
คนครับยังไงก็อยากให้ยายปอบแกเนี่ยได้พักผ่อนนะ
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์
เพราะว่า
แล้วก็
กดแชร์กดติดตามให้ช่อง
จริงๆอยากหาซื้ออะไรมาให้แกกินนะแต่ว่า
ผมกับพี่แฟนด้วยนะ
เราจะมาโอกาสหน้าดีกว่าลองดูว่าถ้ามา
แกกินไปแล้วใช่ไหม
ก็
กันจะอยู่อีกหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนนะ
คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามมา3คนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันการทำคลิปออกไปเรื่อยๆทุกคนนะไปแฟงไม่ใช่แฟง
กลับกันดีกว่า
ไปดีกว่าทุกคนครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราไม่อยากรบกวนยายปอบแกมากเลยนะแกโดนสมิงทำร้ายมาเอาจริงก็เจ็บสาหัสมากพอแล้ว ถามว่าเป็นห่วงไหมก็เป็นห่วงแต่เราก็เป็นห่วงตัวเราเองเหมือนกันนะเพราะว่าสมิงตัวเนี้ยมันดุร้ายมากๆผมบอกก่อนเลยนะคนยังไงก็เขาไม่น่าจะมีจริงที่นี่นะอย่า